เกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เป็นตัวแทนของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ที่มากล่าวความรู้สึกในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกผมขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆรุ่น 77 นะครับ แล้วก็รุ่นที่ 78 ด้วย แล้วก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะ มีความยินดีและรู้สึกดีใจกับการสำเร็จกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณยันยงตั้งจิตกุลนายกสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็คุณธงชัยทรงสอนประธานสถาบัน ITI นะครับ ท่านอุปนายกและคณะกรรมการอีกทั้งคณาจารย์อาจจะไม่ได้มาวันนี้ด้วยทุกท่านนะครับ ที่เปิดหลักสูตรตัวแทนออกของนะครับ ให้พวกเราได้มาอบรมกันเพื่อที่จะเป็นตัวแทน ออกของมืออาชีพต่อไปในอนาคตนะครับ และที่สำคัญที่จะ ไม่สามารถที่จะไม่กล่าวคำขอบคุณได้ก็คือทางทีมงานของสถาบัน ITI ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เบียร์พี่ฟ้า พี่ปุ๊ก พี่ทิพย์ พี่หนิง และก็พี่เล็กแม่บ้านนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง ให้เราในเวลาที่เรา มาอบรมในครั้งนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยปรบมือเป็นเกียรติให้กับทีมงาน นะครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าหาก เราไม่คิดที่จะเริ่มก้าวเราก็คงจะไม่พบหรือประสบกับความสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมมองว่าสถาบัน ITI คงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้ที่จะประกอบอาชีพตัวแทนออกของในอนาคต และคิดว่าทุกๆท่านก็คงจะ สามารถสอบผ่าน และก็เป็นตัวแทนออกของมืออาชีพได้ในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้ผมในฐานะตัวแทนของผู้เข้าอบรม ขอขอบคุณสถาบัน และก็เพื่อนๆทุกคนที่ทำให้เรามี ความสำเร็จในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ